สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมเป็น ที่ผมจะมาแนะนำนะครับ ก็เป็นวิธีการใช้งานนะครับของตัว Step Up นะครับ Step Up ก็คือตัวเพิ่มแรงดันไฟเนาะนะครับ ก็คือสมมุติเรามี Input นะครับ 12 โวลต์เราอยากได้ Output เท่าไหร่เราก็ปรับเอาอะไรอย่างนี้นะครับคือเขาสามารถปรับได้นะครับเนาะแต่ว่ามันจะมีข้อควรระวังนะครับ การใช้นะครับ อย่างเช่น ข้อที่ 1 ก็คือ เวลาเรา มันจะมีอยู่2ข้อหลักๆเลยนะครับ ที่ผมเจอนะปัญหานะครับ ก็คือสิ่งแรกเลยข้อที่1เลยก็คือ ทุกครั้งที่เราซื้อมาใหม่ครับเราควรจะปรับไฟก่อน นะครับ อย่างตัวนี้นะครับ อันนี้คือแบบยังไม่ได้ปรับนะครับ ก็คือแบบมาใหม่ๆเลยนะครับ ครั้งแรกนะครับ นี่ผมยังไม่ได้คือผมต่อแต่ว่าผมยังไม่ได้เสียบปลายสายนะครับ ผมลอยสายไว้อยู่นะครับ เนี่ยอย่างอันนี้คือมาใหม่ซิงๆเลยนะ ก็ ครับนี่ผมป้อนไฟ input ที่ 13 โวลต์นะครับเพื่อนดูนะครับ แต่ว่าที่เขาตั้งมาจากโรงงานนะครับ เนี่ย 50 กว่าโวลต์ นะครับ เนี่ยถ้าสมมุติเราไม่ได้ปรับไฟ คือเราต่อวงจรเสร็จแล้วเราก็ใช้งานได้เลยนะครับ มันก็จะบึ้มเลยนะครับ มันก็จะช็อตเลยแต่จริงๆแล้วตามทฤษฎีเวลาคนเราเอาไปใช้งานเขาก็ต้องปรับมันอยู่แล้วเนาะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขามันมาไฟมันมาเท่าไหร่อะไรเงี้ยเดี๋ยวเบื้องต้นเดี๋ยวผมปรับก่อนนะครับ ตอนนี้ผมจะเอาสัก 30 โวลต์นะครับ ผมก็หมุนตรงนี้นะครับ มันจะมีตรงนี้ให้หมุนเนาะครับแล้วก็หมุน แล้วก็มิเตอร์จะจับไว้นะครับ มันจะค่อยๆลดไปช้าๆนะ แต่เวลาขึ้นมันจะขึ้นเร็ว นะครับ แต่ลดช้า โอเค นะครับ ผมตั้งที่ 30 เนาะ ผมต้องการที่ 30 นี่นะครับ เนี่ยครับ คือเราต้องการที่ 30 นะครับ ก็เนี่ยครับ เราปรับไปแล้ว 30 โวลต์ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ โอเค นี่นะครับที่ 30 โวลต์นะครับ ที่ output นะครับ input เท่ากับ 12 โวลต์นะครับ เยอะ input 13 โวลต์นะครับ ก็จากแบตเตอรี่ไง จำลองจากแบตเตอรี่ครับ แบตเตอรี่เรา 12 โวลต์ นี่นะครับ แล้วก็มีอีกข้อหนึ่งนะ อีกตัวหนึ่งก็คือที่ควรระวังก็คือ ผมจะทำยังไงดี จะแบบจิ้มให้ดูนะครับ ผมต้องจับมิเตอร์ด้วยนะครับ โอเค เห็นอยู่นะครับเนาะ <laughs> คือผมจะต้องมีอีกมือหนึ่งไปเปิดสวิตช์นะครับ โอเคตอนนี้นะครับ13ไอ้30นะครับ อ่ะนี่นะครับ30นะครับ โอ้แม่เจ้า มิเตอร์มันดันกันเองนะครับ นี่นะครับผมจับไว้นะครับที่30นะครับ นี่นะครับนี่คือข้อที่1คือเราตั้งแล้วนะครับเราตั้งมิเตอร์แล้ว ที่30แต่เนี้ยมันจะมีอีกนิดนึงนะครับตรงนี้นะครับอย่างสมมุติถ้าผมปิด เนี่ยไฟมันจะค่อยๆลดลงเพราะว่าไม่ได้ มีการใช้งานนะครับแต่ถ้าผมเปิดนะเปิดขึ้นมาทันทีทันใดนะครับเหมือนเปิดปุ๊บปั๊บนะครับ เนี่ยครับเพื่อนๆดูนะครับมันจะไม่ใช่ มันจะไม่30นะ เพื่อนๆดูนะครับ ให้ผมปิดก่อน เนี่ยโวลต์ก็จะค่อยๆลดลงลดลงนะครับ แต่ถ้าผมอยู่ดีผมเปิดส่วนขึ้นมาทันทีปุ๊บเนี่ยปุ๊บ นะครับเขาจะเป็น33 32นะครับ เนี่ยนี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับก็คือฉะนั้น สิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือตั้งไฟ สิ่งที่สองก็คือ ตั้งไฟแต่เผื่อไว้นิดนึงนะครับผมปกติผมจะเผื่อไว้สมมุติถ้ามัน limit ไว้ที่ max เราต้องการ max ที่30อย่างเงี้ยผมก็จะลดไว้นิดนึงนะครับ ลดไว้สัก28 29อะไรอย่างงี้นะครับ ประมาณนี้พอนะครับแต่ว่าสมมติอย่างบอร์ดเนี้ยอย่างบอร์ด HT เนี่ยมันทนได้ถึง35เนาะผมก็จะตั้งไว้สัก28 29แล้วกันนะครับเนาะเพราะว่าเผื่อจังหวะที่ไฟมันสวิงนะครับ อย่างเนี้ย แต่ถ้าเราตั้งจริงๆเมื่อกี้เราตั้งไว้สัก30ก็ได้นะก็คือให้มันสวิงไปก็ประมาณ33ก็ยังไม่เกินอะไรอย่างนี้นะครับก็แต่ว่าคือเรานี้ผมตั้งเพื่อเราจะได้เห็นภาพเนาะว่ามันมีการปรับเนาะเนี่ยนี่ผมตั้งไว้สัก29นะครับแล้วผมปิด เนี่ยเขาก็จะค่อยๆลดนะ แต่ตอนจังหวะที่เราเปิดเนี่ย มันจะขึ้นไป31นะครับก็ยังโอเคอยู่ นะครับ เหมือนมีการเปิดส่วนขึ้นมาอย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ย ลงไป เนี่ยขึ้นมา31 32นะครับฉะนั้นนะครับวิธีก็คือข้อที่1ก็คือตั้งไฟก่อนใช้งานนะครับข้อที่2ก็คือ ตั้งเผื่อโวลต์ไว้นะครับถ้า max 3อย่างนี้ตัวนี้ max 35 36เนี้ยแล้วก็สัก30เผื่อเขาจะวิ่งขึ้นไปแค่นั้นเองนะครับวิธีการนะครับ เท่านั้นก็เป็นอันจบพิธีนะครับก็คือ เราตั้งไฟเสร็จนะครับ ตั้งไฟ input เนี่ย13 output นะครับ เนี่ย29นี่ เนี่ยเราก็ใช้งานได้แล้วนะครับเนี่ย โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ แค่นี้ก่อนนะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์เพื่อนๆนะครับ เพราะว่าไม่ผมเห็นเยอะไงว่า ไฟเกินไฟเกินไฟเกินมาไฟเกินมาทุกมาส่งบอร์ดมาซ่อมไฟเกิน ทุกท่านเลยหลายท่านเลย ไฟเกินอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนมากคือปัญหาคือ step up นะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ ต้องวัดไฟนะครับ ต้องตั้งไฟก่อนที่จะใช้งานนะครับ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ